ในช่วงปิดเทอมนี้ทางสถานีตำรวจนครบาลบุปผารามนะคะได้จัดโครงการที่มีชื่อว่าฝากลูกกับตำรวจเพื่อช่วยดูแลบุตรหลานของคนในชุมชนในช่วงระหว่างปิดเทอมซึ่งผู้ฝึกอบรมได้เสริมสร้างทักษะการเรียนรู้และวิถีชีวิตของคนในชุมชนในการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และที่สำคัญยังเป็นการป้องกันไม่ให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะ
เยาวชนกว่า ห้าสิบ คนกำลังสนุกสนานกับกิจกรรมที่ตำรวจนครบาลบุปผารามจัดขึ้นภายใต้โครงการฝากลูกไว้กับตำรวจในช่วงปิดเทอม ซึ่งสถานีตำรวจนครบาลแห่งแรกที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นยังมีการจัดทัศนศึกษาภายในชุมชนเป็นการสร้างความเข้าใจและสร้างสัมพันธ์ที่ดีในการเรียนรู้ถึงวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งตำรวจที่มาทำหน้าที่เป็นครูฝึกอบรมกล่าวว่าเยาวชนเหล่านี้จะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังสำคัญในการดูแลชุมชนตัวเองเพราะการฝึกอบรมจะสอดแทรกความรู้หลายอย่างทั้งการแจ้งเบาะแสหากพบเหตุอาชญากรรม
ความคาดหวังเลยเนี่ยความคาดหวังที่สำคัญเนี่ยก็คือ ให้เด็กรู้จัก สิ่งที่อยู่แวดล้อมตัวตัวตัวของเด็กเนี่ยได้ลึกซึ้งครับได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยสิ่งแวดล้อมหรืออะไรที่อยู่ตัวเด็กเนี่ยเด็กอาจจะ ยังไม่ได้ศึกษาหรือไม่มีผู้ชี้แนะนะครับพออย่างโครงการนี้เราจะให้เด็ก ได้เรียนรู้ได้ศึกษานะครับได้เรียนรู้ว่าสิ่งรอบตัวเขาหรือภายชุมชนเนี่ยมีอะไรบ้างอย่างลึกซึ้งครับ
ขณะที่ผู้ปกครองยอมรับว่าโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระผู้ปกครองในการช่วยดูแลบุตรหลานในช่วงปิดเทอมและยังเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์
โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ดีที่เราคิดว่าลูกหลานใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ เพราะว่าอย่างน้อยก็มีวิชาวิชาหลักให้ให้เรียนด้วย แล้วก็ได้ออกไปหาประสบการณ์ด้วยอะค่ะ
เรามีความคาดหวังกับโครงการนี้อย่างไรอยากให้ลูกเรา มีความรู้อะไรติดตัวกลับไป
ความรู้ก็น่าจะมีแน่นอน แล้วก็อย่างเราฝากลูกหลานไว้กับตำรวจอย่างน้อยก็ได้มีวินัยระเบียบวินัยเพิ่มขึ้นค่ะ
เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดยอมรับว่าปัจจุบันกลุ่มผู้ค้ามักจะใช้เยาวชนเป็นเครื่องมือในขบวนการค้ายาเสพติด ซึ่งการจัดกิจกรรมในลักษณะนี้เป็นการป้องกันปัญหาได้ในระดับหนึ่ง
ประเด็นที่ปปสห่วงใยก็คือว่าเด็กเนี่ยอยู่แล้วต้องมีเพื่อน นะครับก็จะจับกลุ่มกันนะครับไปเล่นเกมบ้างไปอะไรต่างๆไปแหล่งมั่วสุมบ้างพ่อแม่ก็กังวลว่ากลัวลูกจะไปทำผิดกฎหมาย โดยเฉพาะไปอยู่แหล่งมั่วสุมแล้วใช้ยาเสพติด เราก็มาคิดกันว่าเอ๊ะทำอย่างไรเราจะเอาเด็กๆเหล่านี้เนี่ยมาทำกิจกรรมในเชิงสร้างสรรค์นะครับก็ทางทางตำรวจก็ ก็เป็นคนต้นแบบในการดำเนินการจัดทำโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจของสน.บุปผารามก็เด็กๆในชุมชนหกชุมชนอยู่รอบๆโรงพักเนี่ยนะครับประมาณสักห้าสิบคนมาทำกิจกรรมร่วมกันปปส.ก็ไปร่วมในการที่จะให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องยาเสพติดการป้องกันการปฏิเสธยาเสพติดอะไรต่างๆเหล่านี้
สำหรับโครงการฝากลูกไว้กับตำรวจได้มีการเตรียมขยายโครงการไปในพื้นที่อื่นๆทั่วกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เยาวชนกลุ่มเสี่ยงเข้าไปลองใช้หรือเกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกวิถีทาง Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน